สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านเด้อจ้า อ่ามื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมา ชมสวนอ้อยเด้อจ้าที่ว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะเอ่อได้ทำคลิปให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อจ้าว่า หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้ว อ้อยนี่เป็นใหญ่ส่ำใดนะจ้ะ ถ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปอ่าเก่าๆหลังๆนะจ๊ะก็จะก็จะเห็นว่าอ่าคลิปที่ใส่ปุ๋ยไปนะจ๊ะ ต้นอ้อยนี่ยังเอ่อเพียงประมาณเพียงเพียงเอวนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องเขานี่นะจ๊ะ น้องเขาใหญ่ข้างนั้นนะจ๊ะท่วมที่ท่วมท่วมหัวแล้วจ้ะอ่าเป็นซี่ร่องที่ว่าได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ นี่เนาะนี่เห็นเถียงนาบ่จ้ะ เป็นซี่ร่องที่ว่าได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังบ่ทันได้มาใส่อีกนะจ๊ะ อ่าก็มาติดตามผลที่ว่า เห็นบ่จ้ะเอ่อตรงตรงตรงนี้ใส่นะจ๊ะเนาะ ช่วงช่วงช่วงเนี่ยจ้ะช่วงนี้ได้ใส่เนาะ แล้วก็ อาจจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อ่าตรงที่บ่ได้ใส่นะจ๊ะตรงนี้คือ ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ นี่เนาะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ เอ่อ ก็อยากถ่ายให้เห็นว่าต้นอ้อยนี่เขาสูง เขาสูงส่ำใดนะจ๊ะที่ว่าเขาสัดไว้นะจ๊ะ วันนั้นเอาสูตรยี่สิบเอ็ดสี่สี่มาใส่นะจ๊ะนี่เนาะ การแตกกอก็ดีเอ่อต้นต้นก็สูงสูงมากนะจ๊ะอ้อยเนี่ย อ่า ให้น้ำเสร็จวันที่ สามมกรานะจ๊ะปลูกวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนาะยี่สิบแปดธันวาปีหกสอง ช่วงนี้นะจ๊ะช่วงนี้ได้ใส่นะ นี่นะจะเอาให้เบิ่งว่าได้ใส่ เห็นว่าจะแหล่ปีปี แหล่ปื้อปื้ออยู่นะจ๊ะก็ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ เราก็มีช่วง เอ่อมันก็มีช่วงที่บ่ได้ใส่นะจ๊ะรดน้ำนี่เนาะ อันเราเฮามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า ตรงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเขาไปเขาไปทางในจักหน่อยก็ได้ใส่อยู่เพราะว่ามื้อนั้นมันมีน้ำเนาะก็เลยเอาไปหว่าน นี่จ้ะนะช่วงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะนี่ อ่ะตรงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะท่านผู้ชมนี่เนาะ อ่านี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่บ่ได้ใส่นี่เพียงเอวนะจ๊ะ เหมือนกับเขาบ่มีการเจริญเติบโตเท่าใดเนาะนี่นะร่องนี่ก็บ่ได้ใส่นี่นะจ๊ะ นี่นี่ก็ไม่ได้ใส่เนาะ ส่วนส่วนส่วนตรงนี้นี่จะใส่นะจ๊ะนี่ จากนี่มานี่นี่ใส่นี่นี่ ช่วงนี้มานี่คือจะเริ่มจะเริ่มได้ใส่แล้วนะคะ ที่ว่าต้นอ้อยใหญ่ๆหนาๆเนี่ย คือได้ใส่นะจ๊ะนี่นี่นะ นี่นะ นี่นะ พาท่านผู้ชมเบิ่งอย่างเบิ่ง ค่ะ ถ่ายกล้องหน้านะจ๊ะจะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นเนาะว่า ว่าอ้อยนี่ใส่ปุ๋ยเป็นแบบใดกับบ่ใส่เป็นจังได พุ่นนะจ๊ะ ความหนาโอ้ย เริ่มหนากลัวแล้วเด้อจ้ะ เริ่มเข้ามานี่เริ่ม เริ่มหนาแล้วอ้อยหนา หนาคักเลยจ้ะหนาแล้วก็สูงใหญ่เนาะ พวกที่ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ นี่ มีให้ดูนะคะ อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ มองไปข้างหลังแถวๆเถียงนานั่นยังบ่ทันได้ใส่นะจ๊ะ ยังไม่มีเวลามาใส่ปุ๋ยอีกเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เราใส่ยี่สิบเอ็ดสี่สี่ไปแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพา ย่างเบิงเนาะล่ะ ที่อีหลีเด้อจ้ะหม่องที่เฮาใส่ปุ๋ยนี่ แต่กอดีเนาะ แต่กอดีมาก อ่า อ่า มาตรงนี้ไม่ได้ใส่นะจ๊ะ นี่ นี่เนาะ เบิ่งเดิน บ่ได้ใส่เด้นี่จ้ะ บ่ได้ใส่กับเพียงแอลนี่เนาะ เนี่ย สังเกตเลยแต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่เนาะ บ่ได้ใส่กับบ่ใหญ่เลยเด้อจ้ะ เกตนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่โตเลยนะคะ อ้อยเนาะ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งเนาะ มีอีกหล่อง ช่วงนี้บ่ได้ใส่นะจ๊ะ บ่มีน้ำ มื้อนั้นบ่มีน้ำ แถวนี้มีน้ำเนาะ สังเกตเลยแถวใดขี้กินที่ใหญ่ๆเขียวๆนี่คือ คือเพิ่นมีน้ำก็เลยได้หว่านปุ๋ยเนาะ หว่านไป นี่ ก็อยากส่งผลงานให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ แต่ว่า แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็งามนะจ๊ะ งามเบิด โดยรวมๆแล้วก็งามเนาะ โดยรวมๆแล้วก็งามเนาะ แต่ว่า มันจะงามบ่ บ่ บ่ บ่เท่ากัน บ่เสมอเนาะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย พาย่างเข้ามาเบิ่งเห็นไหม ช่วงที่ได้ใส่ปุ๋ย พวกที่บ่ได้ใส่ก็เลี้ยวไปก็เห็นเลยนะจ๊ะ เหลืองๆเนาะ แต่ว่า รองพื้นอยู่ รองพื้นสิบสองซีซีนะจ๊ะ อันนี้ก็ส่งผลงานให้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ ว่าใส่ปุ๋ยกับไม่ใส่ปุ๋ยเนาะ ความแตกต่างเป็นยังไงนะคะ เอ่อ บ่ได้ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ ก็ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามนะจ๊ะ ติดตามผลงานมาเรื่อยๆเนาะ ถ้ามีผลงานใดๆดีๆก็อยากลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ นี่เนาะ สวยงามนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ช่องสายฮาสายม่วนของเฮาด้วยจ้ะที่กดติดตามแล้วก็กดเบิ่ง ให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ อ่า เฮ็ดก็บ่ได้หวังอะไรดอกเนาะจ้ะเนาะ แค่อยากลงให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ ก็รอ ก็รอเบิ่งว่ามื้อตัดอ้อยหรือว่าจะได้กี่ตันนะคะ ฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดชมเรื่อยๆด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เจอกัน อี พี หน้าเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ